สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเฮ็ด แกงเจกันจ้าเฮ็ดอาหารเจ วันนี้ คุณตาเริ่มทานเจวันแรกนะคะเราจะมาทำ แกง กะทินะคะคล้ายๆต้มข่าไก่นะคะแต่ไม่ได้ใส่เนื้อไก่นะ ยายใส่ นี่ค่ะโปรตีนเกษตรแทนนะคะนี่ตรงนี้ค่ะ ลงไปเลยใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วยายก็จะใส่ อันนี้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโปรตีนยายต้มทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่นี้ลงไปเลยค่ะเห็ดโคนที่ยายไปเก็บได้วันละดอกนะแล้วก็มีเห็ดหอมนะคะแล้วก็ออรินจินะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่โปรตีนที่ยายต้มเสร็จไว้เรียบร้อย ยายก็จะใส่เกลือปรุงรสลงไปนะคะใส่เกลือลงไปเลย แล้วก็มีน้ำตาลนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ไม่ได้ตวงนะคะเราชิมเอาว่าเราชอบรสไหนนะคะ แล้วก็จะมีกะทิค่ะเดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก่อนแล้วยายใส่โปรตีนใส่อะไรลงไปแล้วยายจะใส่เห็ดนะคะใส่กะทิค่ะ เสร็จแล้วยายก็ใส่ยอดมะขามอ่อนแทนนะคะยายไม่ได้ใช้น้ำมะขามเปียกนะพอดีมียอดมะขามอ่อนหน้าบ้านขึ้นค่ะ อ่อนมาก ยายก็จะใส่ลงไปเลยแทนน้ำมะขามเปียกนะคะใส่ลงไปเลย พริกแดงที่หั่นไว้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้อร่อย ใส่โปรตีนเกษตรลงไปเลยนะคะ ที่ยายต้มไว้นะ ยายต้มแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ยายก็ไปลวกอีกทีนึงนะคะ ลวกอีกทีนึงก็ เทใส่ตะกร้าไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะใส่กะทิแล้วนะ ใส่กะทิลงไปเลย จะได้แซ่บๆมะเขือเทศแล้วก็พริกหวานสีเหลืองนะคะใส่ลงไปเลย ทั้งสีสันทั้งความอร่อยนะคะ รอให้เดือดก่อนนะ ดูหน้าตาค่ะ แกงเจนะคะ ต้มกะทิ ใส่เห็ดรวมนะคะเนี่ย คล้ายๆต้มข่าไก่แต่ไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์แค่นั้นเอง เพียงแค่เราใส่ผักใส่เห็ดแทนเอานะคะ น่าทานไหมเนาะ ยายแอบชิมก่อนแล้วนะคะ อร่อยมากเนี่ย มีเห็ดโคน เห็ดโครน <laughs> อร่อยมากค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยจ้า แกงข่าเห็ดรวมนะคะ เจค่ะ นี่อร่อย อร่อยมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ